มากันแล้วนะครับ Air Dryer JMEC นะครับ ตัวนี้ ก็มาด้วยการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ไม่ติดนะครับ ลูกค้าก็เลยส่งมาให้กับทางผมนะครับ ตรวจเช็คกันอีกทีนะครับ ว่าเครื่องเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ผมเปิดฝาด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีชุดพัดลมนะครับ ตัวนี้ตัวคอมนะครับ เป็นคอมตัวเล็กนะครับ จากอาการที่มองอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เห็นอะไรไหมครับ คราบขาวๆนะครับ นะครับกระเด็นลงไปถึงด้านล่างตรงนู้นเลยนะครับ นี่นะครับคราบขาวๆที่เหมือน ซิลิโคนนี่นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรง คอนเดนเซอร์นะครับ ก็มีรอย กระเด็นออกไปแบบนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จะมีตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ดูแล้วมันเริ่มบวมๆแล้วนะครับ เริ่มบวมนะครับ ผมว่าตัว capacitor เนี่ยมีปัญหานะครับทำให้ตัวคอมเนี่ยสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาดูนะครับ ว่ากดเปิดแล้วเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับ อ่ะ ลอง ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูตัวนี้นะครับ overload นะครับ มันตัดอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มันไม่ต่อกันครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อตรงตัวนี้นะครับ เราก็มาเจอจุดหนึ่งนะครับ จุดตรงสีขาวนี่ครับ ท่อ สายสีขาวนะครับ มันหลวมนะครับ นี่ฮะ หลวม เอ่อ เดี๋ยวผมจะบัดกรีเข้าไปอีกนะครับ อืม แล้วก็ไม่รู้ว่า เหตุการณ์มันประมาณไหนนะครับ อันนี้ ลูกค้าน่าจะไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยถอดเลยครับ ฝานี้ ครับ อันนี้น่าจะตั้งแต่ประกอบมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันหลุดแบบนี้นะฮะ อันนี้ผม ส่วนตัวนี้ผมต่อไปแล้วนะครับ ต่อตรงเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปแล้วก็ลองเทสตัวคอมโดยตรงดูเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ต่อตรงแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เทสเครื่องนะครับว่าตอนนี้เครื่องจะเดินได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาเทสเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวดูกระแสนะครับ หกจุดเจ็ด เลยนะครับ ก็เยอะเกินไปนะครับ กับคอมตัวเล็กๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของ capacitor กันนะครับ ว่า capacitor เนี่ย ยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ แต่จากดูที่มีรอยคราบละลายออกมาเนี่ย น่าจะเสียแล้วนะครับ มาเลยทำให้ไม่สตาร์ทนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยน capacitor นะครับ ถึงจะสตาร์ทเครื่องได้นะครับ ก็เป็น capacitor แปด ไมโครฟาราดนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ที่มีรอยนะครับ ด้านในนี้นะฮะ ที่เป็นรอยขาวๆนะครับ มันออกมาจากตัว capacitor นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด capacitor ออกนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าด้านฝั่งนู้นนะครับ มันเป็นอะไรนะฮะ ก็สภาพของ capacitor นะครับ ไอตัวนี้ที่สีดำๆนี่เป็นจุกยางนะครับ เอ่อเป็นท่อหดนะครับ ส่วนจะมีไอตัวขาวๆนะครับเนี่ย ตรงนี้ครับที่เป็นเหมือนเทียนนะครับ มันไหลออกมาจากตัว capacitor นะครับ นั่นก็ทำให้ตัวของมันเนี่ยเสื่อมค่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดดูนะครับว่าตัวนี้ได้อยู่ที่ แปด ไมโครฟาราดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับนั่นก็มีเครื่องมือวัดนะครับตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ช่องของเรามี ไลน์ Official แล้วนะครับ เป็นช่องทางการติดต่อหลักนะครับ แล้วก็จะติดต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับงานซ่อมเครื่องปั๊มลมและ Air Dryer นะครับ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับที่ แอท ห้าหนึ่งเก้า แซด เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู อาร์ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับด้านล่าง เข้าไปแอดเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ แอดก็มาคุยกันนะครับ วันนี้ก็ไปชมคลิปกันต่อนะครับ ไปครับ
ตัวนี้คือเครื่องมือวัดนะครับ ตัวนี้มันจะสามารถวัดที่เขียนว่า เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็น หน่วยของฟาราดนะครับ ฟาราดก็คือหน่วยของ ตัว capacitor นะครับ บิดนี่มาหนึ่งทีนะครับ เราก็ลองวัดดูนะครับ ว่าค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คือค่ามันไม่ขึ้นแล้วนะครับ ถ้าปกตินะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ สามสิบ ไมโครนะครับนี่นะครับ สามสิบจุดหนึ่งแปด นะครับ ไมโครฟาราดนะครับ ค่าด้านบนนะครับ ถ้ามันได้มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดตัวนี้กันนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด มีค่าอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็เท่ากับว่าค่ามันไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ก็เสียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ ที่เสียไปนะครับ ก็จะเป็นตัว overload นะครับ รุ่นนี้ก็ บี สี่ ห้า ขีด หนึ่งห้าห้า วี นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ว่าของผมมี สิบ ไมโครหรือเปล่านะครับ สิบ ไมโครก็ยังพอที่จะ สตาร์ทคอมได้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ต้อง ซื้อมาลองนะครับ เพราะว่า capacitor ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ผมไม่ค่อยมีเก็บไว้นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ตัวนี้คอมก็จะค่อนข้างเล็กด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคอมตัวนี้กี่ บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อน วันนี้เช็คให้ชัวร์นะครับ เครื่อง Air Dryer JMEC นะครับ มีอาการสตาร์ทเครื่องไม่ติดนะครับ ก็อย่างแรกครับ overload นะครับ มันไม่ต่อวงจรแล้วนะครับ มันเสียไปแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ ก็คือ capacitor นะครับ มันเสื่อมค่านะครับ มันบวมเป่งนะเหมือนคนท้องเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ นี่ครับ ไอตัวไส้มันไหลออกมาแล้วนะครับ แล้วก็วัดค่าแล้ว ค่าไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้เสียไปแล้วนะครับ ส่วนตรงอื่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัว capacitor ตัวนี้มาแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาก่อน อ่ะ เอาละครับ อันนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ เป็น capacitor แปด ไมโครนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับว่าตัวนี้ค่าจะอยู่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ไมโครฟาราดนะครับ ก็ประมาณ แปด นะครับ เออใช่ประมาณนี้นะครับ ค่าตรงอยู่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ สตาร์ทครับ ก็ตอนนี้นะครับคอมไม่ทำงานนะครับ กระแสก็ run ไปที่หกกว่าๆนะครับ จากการ test แล้วนะครับ ตัวนี้คอมล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมาจากตัว capacitor มันเสียนะครับ มันเสื่อมค่าแล้วลูกค้าไม่รู้นะครับ ก็เลยสตาร์ทเครื่องไป เรื่อยๆนะครับทำให้คอมมันกินกระแสสูงมากๆนะครับ ออกตัวไม่ได้ทำให้ขดลวดมัน ช็อตนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่เสียไปเลยนะครับ ก็คือเป็นตัว overload นะครับ ตัวนี้ก็เสียไปเลย ผมก็ทำการต่อตรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัว capacitor ไปใหม่นะครับ มันก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ มันก็กินกระแสสูงนะครับ อยู่ที่ หก แอมป์กว่านะครับ โดยที่ nameplate เขาบอกว่าไอกระแส แอล อาร์ เอ อยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นครับ เอาละครับ เช็คให้ชัวร์เครื่อง Air Dryer JMEC นะครับ ตัวนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็เสนอราคาให้กับทางลูกค้านะครับ เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดทั้งหมดให้กับทางลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ต้องมาดูนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะซ่อมหรือไม่ซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับอ่าถ้า Air Dryer ของเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาก็เอามาให้ผมตรวจเช็คกันได้นะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กับเช็คให้ชัวร์นะครับ สวัสดีครับ